เบียร์เปล่าพี่เบียร์เปล่าเหรอ
ฮัลโหลครับ
มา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 หักหัวมาเลยพี่ดีสี่นำสามเลยหักหัวมาเลย
เออเร็ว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 
หักหัวมาเลยหักหัวมาเลยรออยู่รออยู่นานแล้ว
ของเตรียมไว้ให้แล้วเนี่ยรอลุ้นหวยเนี่ย
ที่ไหนนะ
ดีสี่นำสามพี่เมืองใหญ่เลย
ตีสี่นั้น เมืองใหญ่บิ๊กทาวเวอร์
นำสามเลยแถวร้านปืนนะพี่แถวร้านปืนมาเลยพี่
โอเคโอเค
ห้าลังอ่ะพี่ผมบอกเลยว่าจุกจุกเลยห้าลังจุกจุกเลย
น้ำหนักเยอะเหรอแก
โอ้ยอย่างละร้อยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
Fame point 500ไอ้เหี้ย <laughs> อันดับโลก
ไม่ต้องทำบล็อกเดียวอะพี่เบียร์ขายอะ
ไม่เองก็แกะเซนั่นออกมาสองอันดิ
โอ้ เดินโคตรไกล เดินติดกำแพงเลยฮากิน
หัวไปพี่อยากหัว
แกะมาสองอันอ่ะ แกะมาอันเดียวก็ได้
ทำไมสามออกมาพี่ตรงนี้ มีคนเหรอ
มีเด็กแบบนี้ก็มีคนอยู่แล้ว บ้านมันอยู่แค่นี้เอง
ไม้พี่อยู่ตรงนำหกเลยว่ะ
ดิ่งมาเลยพี่ดิ่งมานำสามเลย วิ่งเส้นดำมาเลยเดี๋ยวพี่ก็เจอพวกผมอยู่นัวเส้นดำเกือบไปซีสี่เลยอะ
แห่กันไปฆ่าบาเลตหรือเปล่าวะ
ยังไม่เจอครับ น่าจะเหลือคานครับ
วิ่งแป๊บนึงก็น่าจะถึงแล้ว
ผีสปาวน่าจะมีคนกูจริง
มีคนโดดร่มเหรอ
ใช่ครับมีคนโดดร่ม
มันโดดกับ
ทาง ฝั่งดีน่าจะเป็นดีสามครับ
เล่นปืนไงไม่ใส่ตะขบไปเย้ย
โดดเข้าบ้านมันหรือเปล่า
เขาห้ามโดดเข้าบ้านไม่ใช่เหรอเซิร์ฟนี้
ไม่หมายถึงบ้านมันอยู่ไง
อ๋อ
ตรงนี้มันก็มีบ้านไง แบบยังไม่ได้สร้างเตียงอะไรอย่างนี้
ก็ render ภาพไม่ทัน
อันนี้คือแฟนรถมึงใช่ไหมแฟนกล่อง
นะเรียกตรงนี้เห็นโบสถ์ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
หืม
ทำไมในรถไม่มีกล่องวะ
ไหน
พี่
กล่องไว้
ที่บ้านมีกล่องปืนไหม
กล่องปืนไหนอะ
อ๋อไอสัตว์กล่องอยู่ข้างรถเพื่อน เชี่ย แล้วของเต็มกล่องเลยเหี้ย
ไม่เอาขึ้นรถสินะ
ไม่เอาขึ้นรถนี้แล้วแม่งไม่เจอรถ
นี่ตรงนี้มีบ้านด้วยอ่ะ
และ เอากล่องไว้ฝั่งบาเลตซูมได้เลยนะ
นี่ไงบ้านมันอยู่ตรงโบสถ์นี่ไง
<laughs> มึงนี่ดีจริงเพื่อนกู
โอ้กำแพงน่าจะเป็นกำแพงเวล5ด้วยข้างในอ่ะ
สนใจพี่อยากสนใจ
อยู่ใกล้มันบ้านอยู่ใกล้ๆกับโรงช่างเลยนะเนี่ย
ไม่ ใช่ใช่
ปืนเพียบเลยเฮีย
มาวิ่งมาวิ่งมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวปืนยิงระเบิด
อย่าให้ฉันต้องรอเฮ้ยปืนยิงระเบิดเหรอจริงอ่ะ
อันนี้ไง airdrop ไหม
อ๋อเก็บมาเก็บมา เราจะไปถล่มบ้านพวกมัน
โอ้โห
พวก
มีบุคคลลึกลับอยู่บนเครน
แบงค์อะไร
AW
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ขนาดต้นไม้ผมยืน <laughs> อยู่กลางต้นไม้ต้นไม้มันยังไม่นั่นเลย ต้นไม้หายเฉยเลย
ห้ากล่องเนี่ยเหรอไม
ใส่ครัวให้ ไม่มันนู่นกล่องที่ตั้งอยู่บนครัวน่ะ
อืม
ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นตัดทิ้งอย่างเดียวเลยเฮีย
มาพี่เบียร์
ไขควง
เอา เนี่ยลังนี้ก่อนเลยลังนี้ก่อนเลย นั่นแหละกระเป๋าตรงกลาง
โอ้ยเฮียเฮียละเฮียละเฮียละจากไหนวะเพื่อน
นี่แกหลับเลยกูไอ้เหี้ย
ขอขึ้นรถก่อนไอ้สัตว์
เอาปืนขึ้นรถให้เพื่อนไอ้เหี้ย
เอาไง ขึ้นแล้วแล้วเอาไงอ่ะกูเนี่ย <laughs> กูเนี่ย
เห็นดีครับรออะไรล่ะ
ที่มันยิงจากตรงไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยชึบเลยไอ้สัตว์
ใครวะชื่ออะไรวะ
ไปวะเพื่อน ทำไงวะ ไม่รู้ยิงจากทางไหนด้วยดิ
มาดูชื่ออยู่
ขอใครรู้ชื่ออะไรรู้เลยใครยิงกันบ้างไง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเลย
แต่กูกินยาแก้ปวดรอเลยกูนอนในพุ่มอ่ะ ถ้านอนไม่ขยับมันยังไอ้นี่อยู่ป่ะ เป็น
น่าจะเห็นตัว
ทางตัว ขั้นเซียนอยู่ไหม
บางตัวมัน
เราใครยิงกูได้วะ
มันต้องนอน
หรือเป็นผู้ชมที่ดี
แต่พี่ไม่ต้องห่วงพี่มีไข่ฟองน้ำอีก
เปล่าพี่ปรับ render มัน lag กว่า
มันต้องยิงจากด้านหลังด้วยนะมันถึงยิงมุมได้อะ
เออ
เดี๋ยวนั่งกันอยู่นี่ไม่กลัวใครวิ่งเข้ามาแล้วก็ปุ๊บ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 หมดเลย
No regular update อ่ะ
อัปเดตเด้งเมื่อกี้
อืม
อ่ะ
เก็บปืนเข้ารถเลย
งั้นก็ต้องออกไปแล้วก็ต้องอัปเดตอะดิ
เพื่อน
เอ้ยไม่ดิไม่ได้ปิดเกมดิใช่ไหมไม่ต้องอัพ ใครอยากไปเท่าเลอร์เด็ดขาดเลยนะ
ไอ้สัตว์แม่งยิงมาไม่มีเสียงว่ะเพื่อนกูว่าบาเลตว่ะ
กูว่าไอ้บาเลตตัวเดิมไม่เลย
อืม
อ้าว ตกลงไม่ขึ้นชื่อใช่ไหมใครยิงกูเนี่ยไม่ต้องไปดู
เจ็ดเค ตายแล้ว
ใช่ไหม
มีพี่นั่นน่ะลังกองอยู่ข้างหน้าเต็มเลย
อ๋อ
ถ้าขึ้นรถกูจะ
จะช้านิดนึงแกพี่ไม่มี skill
โอ้ไอ้เหี้ย
600 เมตรไอ้นี่เพื่อน
มันคืออะไร
ไอ้แก๊งลงปูน
มันคือเกาะเฮฟวี่
700 เมตรเลยเหรอ
โอ้โหเกาะ
ร้อยหกร้อย
อันไหนแกอันนี้เหรอ
โอ้ก็ว้าว
อันนี้เหรอ
มี
ไม่
แม็กบาเลตมีปืนมีลูกป่ะเนี่ย
ใช่ใช่พี่เนี่ยขวามือเนี่ยเต็มเลย
หยิบไว้ในมือหยิบไว้ในมือหยิบไว้ในมือดู
ลงปูนยิงกูอีกแล้ว
ไม่มี
ไม่มีเลย
แต่มันซื้อนะเนี่ยแม็กบาเลต
ดูดิมีอะไรบ้างไอ้หนุ่ม มีลูกปะ
ไม่รู้ผมไม่เห็นอะไรเลยมีอะไรอย่างอื่นด้วยเหรอ
โอ้ยเหี้ยล็อกแตกก่อนซะแล้ว
ไม่มีลูกไม่มีลูก
ไม่ render <laughs> ไม่ render อันนี้คือมีของนะแต่ไม่
ใช่ไม่มีลูกไม่มีลูก
render
เดี๋ยวเก็บปิกก่อน
ระยะนั้นคือส่องมาไม่มีพุ่มเหรอ
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีประโยชน์ที่กูจะหมอบตรงรถอ่ะ
โล่งๆเลยเพื่อน
อีกนาทีหนึ่งลีระวังด้วย
รอก่อนเหลือรีละยังไม่ต้องขาย
กูวิ่งนะ กูวิ่งนะเว้ย กูของเองนะกูจะ search ให้
เออแต่ปืนอยู่ในรถใช่ไหม
เออไม่มีอะไร
โอเค
เออ
หลุดแล้วไหม
แค่จะ
ไม้หลุดแล้วไหม
เจมคิวแม่งก็ปุ๊บมาเลยอะ
ฮะหลุดแล้วเหรอ
ดูให้
หลุดแล้วครับอุ้ยมีเบเลตด้วย
โอ้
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 มองไม่เห็น
เหี้ย
กล้องเนี่ยโหโคตรเลยอ่ะโคตรไอ้นี่เลย
โอ้โหสัตว์
ไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อยผมมองไม่เห็น
เดี๋ยวให้พี่ โอ้โหโอ้โหเหี้ย โคตร
อลังการ
เอา
คุ้มเลยโคตรคุ้ม
โคตรอ่ะ
จะรีแล้วมันจะรีแล้วระวังด้วย
โอ้โหแบบแบบ
มาละ
ตรงไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ไอทีโอที
ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งหน้า
ตรงไหนไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้ายมันดีมาจากซ้าย
มาจากเฉียง
กูรู้แล้วว่าป่าจริงนะ
เอออยู่ป่านั่นแหละ
ดูบอกใกล้กลับบ้านแล้ว
ทำไมของผมมาแต่เสียงวะ ค้างอยู่เนี่ย
เออศพกูนอนอาดลาดเลยเหี้ย เดี๋ยว
ว่าชัดที่สุด
เฮ้ยอะไรมึงเนี่ยมาได้เสียง
เสียงมันยิงใกล้มั้ย ได้ยินเสียง ว่าตาย คามึง <laughs> คามึงทำพิษด้วย
พี่เบียร์ขายอยู่เหรอ
อืม
ผมน่าจะค้างแหละ
ปินหมดว่ะ
กลัวป่าแบบ
ฮะ
กลัวป่า
ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
จริงๆด้วยเฮีย หลุดแล้วกู ปิงขึ้น ปิงขึ้นครับพี่น้อง
หนึ่ง สองสามสี่
ต้องวิ่งหาปิ้นก่อนพี่เบียร์
ห้า
เย้เย้เย้เปิดขึ้นได้แล้วเว้ย
เบลเลตประมาณห้ากระบอกอ่ะ
ต้องวิ่งหาปิ้นก่อนพี่ กระสุนนะพี่ดูกระสุนมันเดจอเกาะทั้งนั้นเลย
อืม กระสุน AP ทั้งนั้นเลย มีมาร์ค18มี M16 มีคา
แต่น่าจะถูกกว่าวะเนี่ย
ยิงกูจากตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เอาแบงค์แชร์หนังโป๊ไม่เอานะ
แกถูกจอป่ะเนี่ย
ถูกแล้ว
อืม
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ล่ะ
อยู่ 22ลอยอยู่บน
ไม่ไอ้ปิ้นที่พี่เก็บไม่ทันมันหายหมดเลยว่ะแก
ลอยอยู่บนอากาศ เหี้ย
อะไรนะพี่เบียร์
ปิ้นที่เก็บไม่ทันมันหายหมดเลยอ่ะ
ไอ้
ไม่รู้วะ
เนี่ย
ปกติมันไม่หา
หายหายหาย
ต้องวิ่งหาปิ้นแถวนี้ก่อนพี่
เฮ้ยทำไม
ตรงผมนี้
ของมันพังแต่ว่า รางมันยังปกติรางมันพังแต่ของปกติวะ
นั่นแหละผมก็บอกว่ามัน
รังไหนครับ
รางนี้
รังนี้เหรอ
หลังเออ
รังนี้เป็นเกาะครับอยู่ข้างล่างเลย
อยู่ข้างล่างไอ้ข้างบนไม่มีอะไรใช่ไหม
ข้างบนมีอยู่3-4ชิ้นครับ
โอเค นึกว่าเป็นบั๊กอีก
เริ่มหลอนแล้วหลอนแล้ว
<laughs> ร้อนดิ
หาปิ้น
เสียงผมมาแต่ภาพไม่ขึ้นว่ะเป็นไรวะ
เป็นเหมือนกันพี่ก็เป็นเหมือนกันตั้งสักพักนึง
ผมเด้งหลุดไปสองรอบแล้วผม
ไปหาปิ้น มันจะเปลืองปริ้นอ่ะตัวผมอ่ะผมไม่มี skill ไข
เฮ้ยพี่อย่าเข้าไปหาพี่ระเบิดหลบก่อนเดี๋ยวผมตัดเองเดี๋ยวผมตัดเอง
เอาอะไรนะ
ปริ้นครับปริ้น
ปินล็อกเหรอ
bobby pin นะครับ
หายไปเจ
เดี๋ยวผมไปหาให้
ขับรถเล่นเลย
ปืนมันไม่ได้แต่งหมดนะแต่ว่า คือแบบ แต่ กระสุนมันมีครบเลยว่ะ มันก็ไม่ได้บรรจุทุกอันนี่หว่า แต่ส่วนใหญ่มันบรรจุว่ะ ปากกูแล้วแหละไอ้เหี้ย เลย
บอกคำเดียวว่า thank you
Thank you WC
โอ้ไอ้เหี้ยส่วนน้อยที่มันจะไม่บรรจุปืนจะไม่บรรจุลูกส่วนใหญ่จะบรรจุลูก โอ้โหอิ่มหนำสำราญ
อืมในนี้ก็มีนี่หว่ากูไปหาทำไมวะ
ทำเหี้ยอะไรแล้ว ชีวิตนี้
กูเก็บไปตั้งเยอะ
ร้องอ่ะผมบอกเลย ร้องอ่ะ มันสร้างแบบโง่ๆอ่ะมันไม่คิดว่าใครจะมาเจอหรอวะ
ผีเกิด
ไม้กล่องนี้มีนี่ด้วยว่ะมี
ผมงงว่ะ
bobby pin โว้ไม้แจ๋วเลย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวผมทอย
เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะที่ช็อตบ้านน่ะ advance เลย
รถไฟฟ้าละ
เออ
มันไอ้นี่มันย้ายบ้านพี่
ย้ายบ้านแล้วล่ะ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
อุ้ยมีแพ็ค
ทอย
C4 ด้วยอุ้ย
ดูดิเฮ้ยใช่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 ดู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 
มีแพ็ค C4 ด้วยว่ะ
เหี้ยวิ่ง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 ต้องวิ่งไปดูนะ
เยี่ยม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 ทำไมมัน ทำไมมันมาเก็บอะไรไว้ตรงนั้นอยู่ ดวงมันซวยจริงๆเลย
นี่ดูที่พื้นดูที่พื้นดูที่พื้น เห็นไหม
เฮ้ยผมว่าอันนี้น่าสงสัยว่ะน่าสงสัยว่ะเดี๋ยวผมซ่อมรังมันก่อน
เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว
มาแม่ฆ่าผีหน่อยได้ไหมมันรบกวนมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่าให้เดี๋ยวค่าให้เดี๋ยวค่าให้
ต้องซ่อมหรือเปล่ารังมันปล่อยเลยนะ
ส่งเข้ามา
จะเช็ค กระเป๋ามันนะ
หารอบบ้านแล้วได้มา4 อันเทปกาว
โอ้โหพี่เพียไอ้เหี้ยเซ็ตไข่พี่เพียโอ้โหเซ็ตไข่เซ็ตไข่
รู้แล้วพี่เห็นแล้ว
ไข่เหี้ยเซ็ตไข่เซ็ตไข่เซ็ตไข่
อะไรกันวะนะ
เออเอาไว้ให้โดเหอะ <laughs> พี่คงไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ละ
ดูดิมีอะไรอยู่ของพวกมึง
แล้วพี่จะเอามา
ไปไป
มีขยะทิ้ง
ไขตรงนี้ไงมันไม่มันใกล้ๆปิ้นหน่อย
ลากไปลากไป
ขาย
ไม่เอาไอ้นี่มาซ่อมอะ
ไม่พี่เราไม่ได้เอาลังไปหมด
เกาะนี้ไม่ต้องเอาไปแล้ว เอาไว้นี่แหละ เกาะหาง่ายอยู่
ให้ผมเอาแค่เฮฟวี่ไปไงพี่
อืม
เออผมไม่เอา เดี๋ยวไม่ใช่แม่งเดี๋ยวอยู่ๆแม่งมีคนมานะ จากเลย
ไม้ปั่นปีนที่พี่หน่อยดิ
พี่แบงค์ช่วยกันหน่อยดิเดี๋ยวผมคัดของก่อนพี่
ไม้ไขควงด้วยขอไขควงหน่อย ไขควงเหลือ3 ด้ามตอนนี้
พวง ได้เดี๋ยวหยิบให้
ไม่มีใครเปิดอีเวนต์เลยเหรอวะเนี่ย อ้าวมีอยู่นี่หว่า อีก2 นาทีโถ่
โอ้หลังนี้เจ็บใจสุดไอ้เหี้ยไม้สัตว์
<laughs> มีลัง
เจ็บใจจัด
ไม้ด้วยเหรอ เนี่ยขนของทำบ้านไง
ไม้กับเหล็ก
ไอ้เหี้ยดูไข่
เจ็บใจสุด
นี่เหล็กเหล็กเหล็กเอากลับมา
โอ้โหจะแม่ นี่เหี้ยอะไรเนี่ยไข่ควงเนี่ย
มีอยู่ไม่กี่ท่อนเนี่ยนะยาวไว้ทำไมล่ะเหล็ก
คือไข่ควงดำมันแบบอือหือ
ๆมึงซื้อมาเปล่าวะ
ได้แค่อุทานไม่พี่น่าจะฟาร์ม แต่ไอปีนแอดวานเนี่ยซื้อมาแล้วก็ถุงมือซื้อมา ไอ้เหี้ยได้แต่อุทานว่าอือหือ
ดูเปอร์เซ็นต์อะ มันกดเข้ากันก็ใช่อ่ะซื้อ
เจอของเด็กแอปเนี่ย
เฮียสุดๆเปิดดูเองนะท่าน
พี่เบียร์อะไรเลยอะไรพี่เบียร์
โอ้โห
หมดขายหมดแล้ว
โอ้ ยเหี้ย
มาเลย
สี่นะ
เนี่ยปานี่เอาออกมาหน่อย
มาร์ค 18 งั้นไปจอยด้วย
อืมอืมพอดีเลยพี่เบียร์ไอแอด
พี่ต้องรถ ไปน้ำมันก่อน
แก๊ส
ว่าเราต้องไปใส่น้ำมันนะตรงปั๊ม
อืมพี่เต็มถังอยู่แล้ว เออแต่น้ำมันน่าจะอยู่แถวนี้
แก๊สมีไหม
ไม่เจอเลย
ขับรถไปเติมน้ำมัน
ถ้าตะกี้ไม่เติม ถ้าตะกี้ไม่เติมว่าปั๊ม ปั๊มไม่มี
ใส่บ้านปั๊มนี้ถ้าใส่ก็เราก็เติม
เอาหมวกเกาะใส่ เกาะนะเกาะหนึ่งเกาะอ่อนนะ
แค่ไขควงให้ผมหน่อยดิแล้วก็
อุ้ยตายเพื่อนโดนทนายยิงว่าแล้ว
ตัวมีไขควงป่ะ ที่ตัวมีไขควงไหม
ตายนะ
ที่ตัวไม่มีพี่
เดี๋ยวเอาไขควงหน่อยผมจะเอา airdrop
ตายได้ไงใครยิงมึงอะ
สไนสไน
ยิงจากหลังไอ้เนี่ย
อยู่ในรังในรถอะพี่อยู่ในรถ
ของเพียบเลย
ด้านหน้า เขาฝั่งซ้ายอ่ะน่าจะติดตามดินหน่อยอ่ะ
อยู่ในกระเป๋านะ
ใช่เหรอ
เออ
นี่ครับไม่ใช่อันนี้ไม่เอ๊ะ
เสียงมาจากฝั่งนั้นนะ
อะไร
เผลอๆเขาเดิมด้วย
ต้องตั้งชื่อหน่อยละ
ชื่ออะไรข้ามมึงอะ
ลักก้านี่ไง
เฮ้ย airdrop ลงเหรอ
ใช่ใช่ผมจะไปเอาอยู่เนี่ย
SVD
กระเป๋าใหญ่พี่กระเป๋าใหญ่รู้สึกจะ
ที่เดิม300
เอา
กระเป๋า
เมตรเพื่อน
ใหญ่ไหน
เล็กกระเป๋าเล็กกระเป๋าเล็กกระเป๋าเล็ก
ใกล้กว่าเดิม
อ๋อนี่กระเป๋าใหญ่อะกระเป๋าใหญ่เมื่อกี้เต็มเลย
เนาะ
น่าจะเป็นเดิมเพื่อน
อืม
ไปดูดิผมเนี่ย
แล้วไอ้บ๊อบบี้พินน่ะอยู่ในกระเป๋าขาวหายไปไหนแล้วกระเป๋าขาวอยู่ไหน
เอาสัตว์ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
เก็บสไนแล้วเหรอ
พิน
อะไรไม่
เออ
พี่เก็บมาหรือเปล่าไม่ได้เก็บมาหรือเปล่าพี่
ตายวะ ทำไมไม่ตายวะยังเข้าตัวสองนัด
ไม่ได้เก็บมาเหรอกระเป๋าขาว
พี่ก็แวะไปหาตรงหมู่บ้านนะพี่น่าจะมีอยู่มั้ง
เล่นนี่ก็ได้วะ
อืมไปแล้ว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 
เจอยังพี่เจอยังตรงปิดเอาไว้นี่เลยเห็นว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหา
ไอเอื้อวะ
เออเออ
อีเวนต์อีเวนต์
เฮ้ยมีคนเก็บของแถวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แถวกูเลยแถวกูมีคนเก็บของจับของ
ไอทีโอทีป่ะ
เหมือนโหลดของโหลดอะไรอยู่วะ
มันน่าจะสั่งปืนอยู่เว้ย
น่าจะอยู่บนหัวกูเนี่ยแหละเพื่อน
บ้านตรงนี้มันมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ น่าจะมีออบ
ตู้ผมอยู่ในห้องผมไม่เห็นใครนะก็อยู่อีกคนแต่
กูว่าที่เดิมหน้าต่างนอกที่เดิมแน่นอนเลยกูว่า
อะไรวะนะเดียวไอ้ตรงที่นอน
หัวมึงเหรอ
ในห้องผม
เออ
ฝั่งมันไม่เห็นใครวิ่งเลยนะฝั่ง
ระเบิดไว้หลายๆลูกเลยแบบ ถ้ามันเข้าถึงห้องผมก็คือไม่ให้ตู้พังไปเลย
เรา
ต้องให้อะไรมันพัง
อยู่ฝั่งไหน
ช่วงนี้มันระเบิดที ยากพังพี่
เฮียนี่บ้านคนนี่หว่า เอางี้เลยเหรอ
เคมอสามลูกก็พัง
กบกระโดดอันเดียวก็พังไป50%แล้ว
ลูกเลย
เราลงห้องล่างไหม
ไม่ได้นะเสร็จแล้วจะสร้างบ้านตรงอีเวนต์ บ้าบ้า
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยบ้านคน
นั่งรอเดิน
ไปแล้วแม่งไอ้สัตว์บ้านอยู่ข้าง airdrop หย่อนระเบิดได้สนุกเลยครับบ้านหลังนี้ เตรียมระเบิดวันนี้ raid บ้านหลังนี้แหละ
นี่แหละต้องเล่น
มีรถ3 คัน
โอ้โฮมึงก็ยืนโง่ๆนะไอ้ผมบ้า ทำไมมันเล่นแปลกๆวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันเองอยู่ ด้วย ไอ้บีมึงก็ไม่ตอบกู
มันลงมาข้างล่างแล้วป่ะ
ลงไปข้างล่างกันครับ
ดันเน็ต โอ้ยที่สองเฉยเลย โอ้ไปก็ได้10ตัว
นิก้า เออเอาว่ะเอาเฮ้ย
จัดจริยะ